สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินตัวบีกรีนกันนะจ๊ะ นี่เลย packaging ใหม่แกะกล่อง เดี๋ยวเตยแกะให้ดู ว่าข้างในจะเป็นแบบไหนคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สั่งจองนะ สั่งจองก่อนที่มันจะของหมดนะ จะบอกให้ นี่เลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 15 ซองนะคะ ราคาย่อมเยาวมากเลย 2,541 บาท นี่เลยนะคะ เตรียมน้ำรสชาติอร่อยมากนะคะ ให้ทานในน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ทานกับน้ำประมาณ 200 มิลนะ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องน้อยนะคะ นี่เลย อุ๊ย เราทิ้งฝา <laughs> ชงแล้วนะคะ แล้วก็รีบทานให้หมดทันทีนะคะ ไม่ทิ้งไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นวุ้น อร่อยอ่ะ มันติดขนใช่ไหม ล้างด้วยนะจ๊ะ กินน้ำตามได้เลยนะคะ อย่างเช่นแบบชงใส่แก้วเงี้ย ก็รีบกินน้ำตาม และเป็นการล้างขวด นี่เลย
ได้ค่ะ ไม่เคยค่ะ ก็ไม่เคยพูดก็ต้องลองอะพี่คือถ้าพี่มาไว้ใจ แต่มันไม่เคยพูดเป็นตารางเลยนะ บ่ายโมง 45ค่ะ
แค่เรื่องแบบขับถ่ายนะคะ มันก็ตัดไปทุกปัญหาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบสิวบนใบหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกวันนี้ที่สิวขึ้นอาจจะเป็นเพราะน้ำขี้นะ น้ำอุจจาระอะไรเงี้ยมาหล่อเลี้ยง มันก็เลยทำให้เป็นสิ่งสกปรกหมักหมมบนใบหน้านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหมดกล่องนี้แล้วเนี่ย หน้าเราจะใสวิ้งขนาดไหน ไปแล้วนะคะวันนี้
อ๋อได้ค่ะ